กระทรวงพาณิชย์กำหนดการเจรจากับสหรัฐอเมริกาในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับเพื่อขอยกเว้นการขึ้นภาษีสินค้าจากไทยโดยมั่นใจว่าการวางตัวเป็นกลางของไทยจะทำให้ประเทศได้ประโยชน์ครับ นายพิชัย นริพพันธ์รัฐมนตรีพาณิชย์บอกว่าสัปดาห์นี้คณะของกระทรวงพาณิชย์จะเดินทางไปอย่างสหรัฐอเมริกาโดยมีนัดหมายเจรจากับหลายฝ่ายทั้งสสวุฒิสมาชิกสหรัฐเพื่อหารือนโยบายภาษีสหรัฐไม่ให้กระทบการค้าการส่งออกของไทยเพราะไทยเป็นหนึ่งเป้าหมายประเทศที่จะถูกขึ้นภาษีผลจากการเกินดุลการค้าสหรัฐ โดยเชื่อว่าการวางตัวเป็นกลางกับทุกฝ่ายไม่ว่าจีนสหรัฐตะวันออกกลางจะเป็นประโยชน์ต่อไทยมั่นใจว่าส่งออกของไทยปีนี้จะดีต่อเนื่องจากปีก่อนที่โตถึง 5.4% สหรัฐเป็นตลาดส่งออกอันดับหนึ่งของไทยมีสัดส่วน 18% ของมูลค่าส่งออกทั้งหมดโดยปี 67 ไทยเกินดุลการค้ากับสหรัฐ 35,427 ล้านดอลลาร์สหรัฐโดยกลุ่มสินค้าไทยที่มีความเสี่ยงอาจถูกสหรัฐพิจารณาใช้มาตรการภาษีดูจากสถิติการค้าที่สหรัฐขาดดุลการค้ากับไทยมากขึ้นในช่วง 5 ปีที่ผ่านมามี 29 กลุ่มสินค้าเช่นเครื่องคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือไดโอดทรานซิสเตอร์โซลาร์เซลล์อย่างนอกชนิดอัดลมที่เป็นของใหม่